OPPO F19 Pro Plus 5G เผยสเปคล่าสุดมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1200 มาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ในราคาหมื่นบาท Samsung Galaxy M12 เตรียมเปิดตัวในอินเดียกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์หน้าจอ Refresh Rate 90 Hz กล้องหลัง 4 ตัวชัดที่ 48 ล้านพิกเซล เตรียมเข้าไทยด้วยเช่นเดียวกันเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันครับ ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Chotu.
แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ หลังจากที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Oppo นะครับที่ประเทศอินเดียเตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นต่อยอดตระกูล F Series อย่าง OPPO F19 Series ให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ ล่าสุดก็มีเบาะแสออกมาเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยครับ การรายงานล่าสุดพบว่าในโปสเตอร์โปรโมทของ OPPO F19 Pro Plus 5G และ OPPO F19 บนหน้าเว็บไซต์ Amazon ประเทศอินเดีย พร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมว่าได้พบกันเร็วๆนี้ รวมถึงเปิดเผยให้เห็นถึงการดีไซน์ของตัวเครื่อง ว่าจะใช้กับหน้าจอที่มีกล้องหน้าเจาะรู แล้วก็ฟีเจอร์จุดเด่นในเรื่องของการถ่าย Night Mode และแน่นอนว่าเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพในเวลากลางคืนมากขึ้นกว่าเดิมด้วยสำหรับสเปคของ OPPO F19 Pro Plus 5G คาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1200 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ 6 นาโนเมตร ในเรื่องของ RAM จัดมา8 GB ROM หน่วยความจำ 128 และหน้าจอ refresh rate 90 Hz รวมถึงกล้องเลนส์หลังที่เป็นกล้องตัวหลักชัดที่ 64 ล้านพิกเซลอีกด้วย ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 รูปี หรือประมาณ 1,300 บาทครับ ส่วนรุ่น OPPO F19 Pro คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio P95 จับคู่กับ RAM 6 GB ROM หน่วยความจำ 128 มีหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว บนดีไซน์เจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอที่เรียกว่า Punch Hole Display แบตเตอรี่ 4,310 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง 30 วัตต์ ซึ่งคาดว่าจะเปิดราคาเริ่มต้นประมาณ 20,000 รูปี หรือประมาณ 8,300 บาทครับ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการประกาศออกมานะครับ ในเรื่องของวันเปิดตัวว่าจะเปิดตัวในช่วงไหนแต่อย่างไร ไว้เปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือสุดแกร่งในเรื่องของแบตเตอรี่อย่าง Samsung Galaxy M12 ครับ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ Samsung ได้มีการประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็ก อย่าง Galaxy M12 ที่ประเทศเวียดนามไป โดยจะมาพร้อมกับกล้องหลังถึง 4 ตัวแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ซึ่งสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างไรก็ตามนะครับในเร็วๆนี้ Samsung Galaxy M12 จะไปเปิดตัวที่อินเดียด้วยเช่นเดียวกัน และมีสเปคบางอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับ Samsung อินเดียประกาศเปิดตัว Galaxy M12 ในวันที่ 11 มีนาคม เวลาเที่ยงตรงเวลาท้องถิ่น พร้อมกับเปิดเผยสเปคบางส่วนออกมาว่า สมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ Infinity V Display 6.5 นิ้วรองรับ refresh rate 90 Hz โดยใช้ชิปเซ็ตเป็น Exynos 850 บนเทคโนโลยี 8 นาโนเมตร กล้องหลัง 4 ตัว และใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung ISOCELL GM2 ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ตามสไตล์ของสมาร์ทโฟน Galaxy M Series จากข้อมูลในข้างต้น Galaxy M12 ตัวนี้จะเปิดตัวในอินเดีย แล้วก็แตกต่างกับรุ่น Galaxy M12 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ในต่างประเทศด้วย ดีไซน์และฝาหลังก็แตกต่างกันออกไปบางส่วนด้วย แต่ยังไม่สามารถระบุสเปคเพิ่มเติมโดยรวมได้นะครับ ทั้งนี้เจ้าตัว Galaxy M12 มีแผนที่จะเปิดตัวเข้ามาในประเทศไทยด้วย ในรหัส SMM127S และ DS ซึ่งตรงกับเวอร์ชั่นที่เปิดตัวในประเทศเวียดนาม แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสเปคในภายหลังก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไว้ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวชอบ Samsung Galaxy M Series นะครับ เพราะแบตอึด และยิ่งถ้าเป็นรุ่น M12 เนี่ย คิดว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ เพราะเปิดตัวในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและคอนเทนต์ต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย